สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ CEFR หรือ Common European Framework of Reference for Languages ซึ่ง CEFR ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Council of Europe เพื่อใช้วัดและประเมินความสามารถทางภาษาของผู้เรียนทั่วโลก CEFR เนี่ยใช้ประเมินทักษะทางภาษาใน 4 ด้านหลักของผู้เรียนก็คือการฟัง listening การพูด speaking การอ่าน reading และการเขียน writing ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักก่อนว่า CEFR คืออะไร CEFR หรือ กรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาในระดับสากล เป็นมาตรฐานที่ใช้ในการวัดและประเมินความสามารถทางภาษาของผู้เรียนทั่วโลก โดยพัฒนาขึ้น จาก Council of Europe เพื่อให้การเรียนการสอนและการวัดผลในภาษาใด ๆ มีมาตรฐานเดียวกัน และสามารถเปรียบเทียบกันได้ในระดับสากล ระดับความสามารถทางภาษาใน CEFR นั้น แบ่งระดับความสามารถออกเป็น 6 ระดับหลัก ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ผู้เริ่มต้นไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญ A1 Beginner สามารถใช้ประโยคง่ายๆ และคำศัพท์พื้นฐานในการสื่อสารเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเช่น การแนะนำตัวการถามทางเป็นต้น A2 Elementary สื่อสารในสถานการณ์ที่คุ้นเคย เช่น การซื้อของในร้านค้า การบอกทิศทางและการพูดถึงกิจกรรมในอดีต B1 Intermediate เข้าใจและสื่อสารในหัวข้อที่คุ้นเคยในชีวิตประจำวันและการทำงานเช่น การพูดคุยเรื่องงานหรือการวางแผนการเดินทาง B2 Upper Intermediate ใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่วในสถานการณ์ที่หลากหลาย สามารถแสดงความคิดเห็นหรือถกเถียงในหัวข้อที่ซับซ้อนได้ C1 Advanced เข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนเช่น บทความเชิงวิชาการหรือการอภิปรายเชิงลึก และสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจน และสุดท้าย C2 Proficient มีความเชี่ยวชาญในภาษาเทียบเท่าผู้ใช้ภาษาแม่ สามารถเข้าใจทุกบริบทและการแสดงออกได้อย่างแม่นยำ การนำ CEFR ไปใช้นั้น ในทางด้านการศึกษา CEFR เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนการเรียนการสอนภาษา ครูสามารถกำหนดเนื้อหาและเป้าหมายตามระดับ CEFR ของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ในด้านการทดสอบหลายสถาบันใช้ CEFR เป็นมาตรฐานในการออกแบบข้อสอบเช่น IELTS TOEFL TOEIC และ DELF ในด้านการรับรองผลการเรียน ผู้ที่ผ่านการสอนระดับ CEFR นั้นสามารถใช้ผลการทดสอบเป็นเอกสารอ้างอิงในการสมัครงานหรือการศึกษาต่อในต่างประเทศได้สำหรับประโยชน์ของ CEFR นั้น ก็มีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ผู้เรียนสามารถเข้าใจระดับความสามารถของตนเอง และกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาทักษะภาษาได้ง่ายขึ้น ประเมินความก้าวหน้าการใช้ระดับของ CEFR เนี่ยทำให้ผู้เรียนและครูสามารถวัดความก้าวหน้าได้อย่างชัดเจน และสามารถใช้ในบริบทสากลก็คือ CEFR นั้นเป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกทำให้ผู้เรียนสามารถเปรียบเทียบความสามารถของตนเองในบริบทต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ กล่าวโดยสรุปก็คือ CEFR นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือวัดระดับภาษา แต่ยังเป็นแนวทางที่ช่วยผู้เรียนและผู้สอนนั้น สามารถพัฒนาทักษะภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ความต้องการในโลกปัจจุบันได้ CEFR นั้นแบ่งความสามารถทางภาษาออกเป็น 6 ระดับ โดยเริ่มจาก A1 ซึ่งเป็นระดับเริ่มต้นไปจนถึง C2 ซึ่งเป็นระดับที่ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาได้อย่างเชี่ยวชาญ เดี๋ยววันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ระดับ A1 ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสู่ระดับการเรียนการสอน หรือการสอบของระดับ A1 นั้นเนี่ย เรามาทำความเข้าใจในส่วนของระดับของ CEFR ในแต่ละระดับก่อน CEFR เนี่ย Common European Framework of Reference for Languages เนี่ย ก็แบ่งระดับความสามารถทางภาษาออกเป็น 6 ระดับ โดยแต่ละระดับสะท้อนถึงความเชี่ยวชาญในการใช้งานภาษาใน 4 ทักษะหลักคือ การฟังการพูดการอ่านและการเขียนสำหรับ A1 Beginner ถือว่าเป็นระดับผู้เริ่มต้น ระดับนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาใหม่ และยังไม่มีพื้นฐานด้านภาษามาก่อน ลักษณะความสามารถเข้าใจและใช้คำศัพท์และประโยคง่ายๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเช่น การแนะนำตัวเอง การถามชื่อหรือการบอกเวลาเป็นต้น สามารถโต้ตอบในสถานการณ์ง่ายๆ ได้หากคู่สนทนาพูดช้าและชัดเจน ตัวอย่างประโยคเช่น Hello, my name is Anna. What time is it? เป็นต้น A2 Elementary ผู้ใช้งานพื้นฐาน ระดับนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มมีพื้นฐานภาษาและสามารถใช้ประโยชน์ในสถานการณ์ที่คุ้นเคย ลักษณะความสามารถเข้าใจวลีที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันเช่น การซื้อของ การถามเส้นทางหรือการพูดถึงงานอดิเรก สามารถสื่อสารในบทสนทนาสั้นๆ และง่ายๆ ได้ตัวอย่างประโยคเช่น Can you show me the way to the train station? I like reading books in my free time เป็นต้น B1 Intermediate ระดับกลางเหมาะสำหรับผู้ที่สามารถสื่อสารได้ในหัวข้อทั่วไป และสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ลักษณะความสามารถ เข้าใจเนื้อหาในหัวข้อทั่วไป เช่น การท่องเที่ยว การทำงานหรือการเรียน สามารถเขียนข้อความง่ายๆ หรือเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้ ตัวอย่างประโยคเช่น Last weekend, I visited a beautiful park with my family. I need to book a flight to London for my business trip เป็นต้น B2 Upper Intermediate ระดับกลางขั้นสูง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาในสถานการณ์หลากหลาย ลักษณะความสามารถเข้าใจบทความหรือการสนทนาที่ซับซ้อนในระดับหนึ่ง สามารถแสดงความคิดเห็นหรืออธิบายหัวข้อในเชิงลึกได้ ตัวอย่างประโยคเช่น I think renewable energy is crucial for sustainable future because it reduces carbon emissions. Could you elaborate on the main challenges faced by the company? เป็นต้น C1 Advanced ระดับเชี่ยวชาญเหมาะสำหรับผู้ที่สามารถใช้ภาษาได้อย่างคล่องแคล่วในบริบททั้งส่วนตัวและวิชาการ ลักษณะความสามารถเข้าใจเนื้อหาภาษาอังกฤษที่ซับซ้อน เช่น งานวิจัยหรือบทความเชิงวิชาการ สามารถพูดหรือเขียนในหัวข้อที่ยากและซับซ้อนได้อย่างเป็นธรรมชาติ ตัวอย่างประโยคเช่น The results of the study indicate a significant correlation between diet and cognitive function. I truly enjoy the novel as it provided deep insights into human emotion. เป็นต้น 6 C2 Proficient ระดับสูงสุด ระดับนี้แสดงถึงความเชี่ยวชาญทางภาษาที่ใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา ลักษณะความสามารถ เข้าใจเนื้อหาและบทสนทนาในทุกบริบทได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามารถแสดงความคิดเห็นหรือถกเถียงในหัวข้อที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำตัวอย่างประโยคเช่น The intricacies of quantum mechanics present a challenges not only to physicists but also to philosophers. While I acknowledge your perspective, I believe that socio-economic implications warrant a different approach. โดยสรุประดับ CEFR ช่วยผู้เรียนและผู้สอนเข้าใจถึงความสามารถทางภาษาในแต่ละระดับ และสามารถกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาทักษะภาษาได้อย่างชัดเจน และเหมาะสมกับความต้องการในแต่ละบริบทได้ อย่างไรก็ตามในวันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ระดับ A1 ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษในเบื้องต้นก่อน ในลำดับถัดๆไปอาจจะได้มุ่งเน้นไปที่ระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะได้มีความเข้าใจว่าในแต่ระดับนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ลักษณะของข้อสอบ CEFR ระดับ A1 ในระดับ A1 นั้นข้อสอบจะเน้นการวัดความสามารถพื้นฐานเช่น การฟังบทสนทนาสั้นๆ การพูดแนะนำตัวเอง การอ่านป้ายประกาศต่างๆ และการเขียนข้อมูลในฟอร์ม ลักษณะข้อสอบจะค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อน เพื่อให้เหมาะกับผู้เริ่มต้น โดยเนื้อหาก็จะประกอบไปด้วยการฟังบทสนทนาสั้นๆ และตอบคำถามง่ายๆ เช่น การถามชื่อหรือเวลาเป็นต้น การพูดแนะนำตัวเองตอบคำถามพื้นฐาน เช่น ชื่ออายุหรืออาชีพ การอ่านป้ายหรือข้อความง่ายๆ เช่น open หรือ welcome การเขียน มีการเติมข้อมูลในฟอร์ม เช่น ชื่อนามสกุลหรือเขียนประโยคสั้นๆ เป็นต้น เพราะนั้นลักษณะของข้อสอบของ CEFR ระดับ A1 ก็จะไม่ค่อยซับซ้อน เป็นระดับข้อสอบในเบื้องต้น ซึ่งถือว่าเป็นข้อสอบค่อนข้างที่จะง่าย และก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากกว่าระดับอื่นๆ ตัวอย่างของข้อสอบ CEFR ระดับ A1 อันนี้เป็นตัวอย่างของข้อสอบในแต่ละส่วน ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของข้อสอบการฟังการพูดการอ่านและการเขียน ข้อสอบการฟังเนี่ยก็จะเป็นการฟังบทสนทนาสั้นๆ การตอบคำถามพื้นฐาน ส่วนข้อสอบการอ่านก็จะเป็นข้อความง่ายๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะถูกออกแบบมาเพื่อวัดความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนในระดับเบื้องต้น เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบการฟัง เช่น บางทีเมื่อเราฟังนี่อาจจะมีคำถามตั้งขึ้นมา เช่น What time does the train leave? ซึ่งก็จะมีเสียงตอบมาเช่น The train leave at 5 o'clock ซึ่งบางทีเนี่ยพอเขามีคำถามและถามขึ้นมาแล้วเราฟังเนี่ยแล้วเราก็จะมีคำถามตั้งถามขึ้นมาอีกซ้ำครั้งหนึ่งว่า What time does the train leave? แล้วเราก็จะตอบว่า at 5 o'clock เป็นต้น หรือไม่ก็อาจจะตอบว่า the train leave at 5 o'clock เป็นต้น ซึ่งการฟังประเภทนี้ก็จะมีลักษณะของการฟังที่เป็นข้อความสั้นๆ และมีการตอบด้วย หลังจากที่เราฟังเสร็จ มีเสียงตอบในนั้น เขาก็จะมีคำถามถามเราขึ้นมา เราก็ตอบตามนั้น เช่น What time does the train leave? แล้วก็มีเสียงตอบว่า The train leave at 5 o'clock แล้วก็จะมีคำถามถามเราขึ้นมา หลังจากที่เราได้ยินแล้วว่า What time does the train leave? เราก็ตอบตามข้อมูลที่เราได้ยินก็คือ at 5 o'clock หรือ The train leave at 5 o'clock เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบการฟังแบบสั้นๆ ส่วนการพูดเนี่ยบางทีเขาก็จะมีคำถามขึ้นมา เช่น What's your name? เราก็ตอบเช่น My name is Lisa. Where do you come from? I come from Thailand เป็นต้นอย่างนี้สั้นๆ ส่วนการอ่านเช่น Welcome to the park ซึ่งอาจจะเป็นป้ายที่เขาเขียนขึ้นมา ซึ่งบางทีเขาอาจจะตั้งคำถามว่า What does the sign say? เช่นป้ายนั้นเขาพูดถึงอะไร บางทีเราอาจจะต้องตอบว่า It welcomes you to the park ก็คืออธิบายเพิ่มเติมเป็นต้นนั่นเอง ซึ่งบางทีอาจจะมี choice เป็น A B C D A B C ก็จะมีอยู่ 3 choice สั้นๆ ก็เป็นการอธิบายประโยคหรือข้อความสั้นๆ อาจจะเป็นป้ายบอกทาง หรือป้ายในร้านอาหารสั้นๆ เป็นต้น ส่วนการเขียนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีตั้งคำถามเช่น write your name and address in the form ก็จะอาจจะมีฟอร์มให้เรากรอกเข้าไปเป็นต้น หรือไม่ก็อาจจะ เขียนประโยคสั้นๆ ซึ่งมีคำถามขึ้นมาเช่น How many brothers and sisters do you have? เนี่ยเราก็เขียนต่อไป หรือบางทีอาจจะเป็นฟอร์มในแบบฟอร์มที่เขาถาม เราก็กรอกข้อมูลลงไป อันนี้ก็จะเป็น ข้อความสั้นๆนะเป็นคำถามสั้นๆ ซึ่งเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวถ้าอย่างไรเนี่ย เดี๋ยว คลิปหลังๆ ที่เราจะทำเพิ่มเติมก็คือ ก็จะมีคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อสอบ เดี๋ยวเราจะนำข้อสอบ ที่หลากหลายและเป็นจำนวนมาก เพิ่มขึ้นมาให้พวกเราลองได้ทำดูว่าข้อสอบในระดับ A1 ในแต่ละทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟังการพูดการอ่านและการเขียนเดี๋ยวเราจะเอานำมาให้ทุกคนได้ลองทำดู และก็จะได้เป็นแนวทางในการทำข้อสอบ เพื่อวัดระดับภาษาของตัวเองในลำดับต่อไป มีหลายคนตั้งคำถามและสอบถามเข้ามาว่าเคล็ดลับในการพิชิตข้อสอบ CEFR ในระดับ A1 เนี่ยคืออะไร ซึ่งเคล็ดลับในการพิชิตข้อสอบ CEFR ระดับ A1 ก็คือ เราต้องมีการฝึก ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ลองฟังและพูดประโยคง่ายๆ เช่น การแนะนำตัวฝึกอ่านป้ายข้อความหรือฝึกเขียนข้อมูลพื้นฐานเป็นประจำ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับในเบื้องต้นกว้างๆ ที่อยากจะนำมาแลกเปลี่ยนกับพวกเรา ซึ่ง แต่ที่สำคัญเนี่ยมี เคล็ดลับ 4 เคล็ดลับที่อยากจะแชร์ และก็อยากจะ แลกเปลี่ยนกันก็คือ 1. ฝึกฟังบทสนทนาสั้นๆ เช่น การถามทางหรือการแนะนำตัวอาจจะฝึกด้วยตัวเอง อาจจะดูจากคลิปต่างๆ แล้วก็ฝึกพูดตามเป็นต้น ฝึกพูดประโยคง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะทุกวันในปัจจุบันนี้นี่มีสื่อมีคลิปต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็น ครูสอนภาษาอังกฤษที่เป็นชาวไทยเอง หรือที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็น native speaker เนี่ยก็สามารถที่จะ ฝึกจาก คลิปต่างๆ ที่มีการสอนให้ฟรีเราสามารถเข้าไปฝึกแล้วก็ดูแล้วก็ฝึกตามได้ อ่านป้ายประกาศหรือข้อความสั้นๆเป็นประจำ หรือฝึกเขียนข้อมูลส่วนตัวเช่น ชื่อที่อยู่เป็นต้น ซึ่งทั้ง 4 เคล็ดลับนี้ก็สามารถทำด้วยตัวเองได้ สรุป ทั้งหมดนี้คือข้อมูลเกี่ยวกับ CEFR ระดับ A1 ก็หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางในการเตรียมตัวและมั่นใจมากขึ้น ซึ่งหากมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาใน ข้างใต้คลิปได้เลย เราก็จะ พยายามที่จะแลกเปลี่ยนและก็ตอบคำถามให้ได้ทุกคน ซึ่งในวันนี้เราได้พูดถึง เรื่องของ CEFR ว่ามีความหมายคืออะไร มีความเป็นมาอย่างไร มีประโยชน์เป็นมาอย่างไร และนอกเหนือจากนั้นก็ได้พูดถึงเรื่องของระดับของ CEFR แต่ว่าเราได้เน้นเรื่องของ CEFR ระดับ A1 ซึ่งถือว่าเป็นระดับเริ่มต้นที่เหมาะสำหรับผู้เรียนภาษาใหม่ และก็ได้ยกตัวอย่างเรื่อง ข้อสอบ ซึ่งส่วนมากจะเป็นข้อสอบที่เน้นวัดความสามารถพื้นฐานในการฟังพูดอ่านและเขียน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีเคล็ดลับที่ อยากให้พวกเราได้ฝึกฝน เป็นประจำ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจและสามารถพิชิตข้อสอบ CEFR ในระดับ A1 ได้ทุกคน ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อ การเรียนภาษาอังกฤษต้องมีความมุ่งมั่น ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราจะต้องมีการฝึกทุกวัน การฝึกจะทำให้เรานั้นมีความ มั่นใจและก็สามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษ ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการสอบ CEFR ก็ถือว่ามีความสำคัญ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนฝึกและก็เตรียมตัวสอบ CEFR ให้ได้ระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปขอบคุณครับ